สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับเมื่อนี้นายฮ้อยพาเลาะพาหารพี่น้องพาเลาะอีกแล้วครับพี่น้องครับ มาเลาะกลางทงกลางท่าพี่ทางอำเภอสมเด็จ มาหอดคอกเรียบร้อยก่อนอื่นทักทายคุณพ่อคุณแม่ก่อนสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
คุณแม่ชื่อหยัง
ซื้อทองดาจ้า
แม่ท้องดา
ทองดา
เลี้ยงควายมาหลายปีแล้วบ่
ห้วย30 ปีแล้วเด้ บ่แม่นเที่ยวเที่ยวเด้
ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย
ตั้งแต่เข้าโรงเรียนสั้นออกโรงเรียนสั้นป.4 กระทั่งเดี๋ยวนี้ สมัยตะกี้มันเลี้ยงควายไถนา
ครับแม่
ก็เลี้ยงมาตลอด
โอ้ย
เลี้ยงงัวกับควายใส่กัน
ควายทั้งเบิดตอนนี้อยู่ในคอกนี่มีแต่ควายคอกควายหลังเจ้าของ
แม่น ควายก็ซื้อมานั่นล่ะที่แรก ซื้อมาแต่โพนทอง
ครับผม ตอนนี้ทั้งเบิดมีจักโตแม่
เดี๋ยวนี้เทิงอยู่นอกเทิงอยู่ใน 11 โต
11 โต มีพ่อพันธุ์ใหญ่สองโต บัดที่นี่พ่อพันธุ์ใหญ่นี่ อายุตอนนี้หลายปานใดแล้ว
ตัวนี้ 4 ปี
อายุยายแล้วบัด
อายุยาย 72 ปี
<laughs> ยังเฮ็ดได้สบาย
แม่น
เกี่ยวหญ้าผมมานำหาเกี่ยวหญ้าทนๆอยู่ เบิ่ง
เกี่ยว เบิ่งบาดนี้ สู่มื้อ
เอา ตัวนี้อายุ 4 ปี มันได้ลูกได้เต้าแล้วบ่
ได้พุ้นลูกมัน
เออ เป็นจังได๋พ่อมันใหญ่บ่
โอ้ย บ่มีหม่องติ
ป้า
พ่อมันนี่เทิงสูงเทิงใหญ่เทิงงาม บ่มีหม่องติ
เออ พูดล่ะ
ขาย 200,000 นี่ เขาเจ้าบ่เห็นโตควาย
เออ
เขาเจ้าส่งเงินมาส่งควายไปให้เขาเจ้าเลย เขาเจ้าส่งรถมา
เขาเจ้าก็เบิ่งแนวนี้
โตพ่อมัน
นี่ล่ะเพิ่นเบิ่งแนวนี้ล่ะ
แม่น
เออ เอาไปเลย
แม่น เขาเจ้ามาเอาไปเลย โอ้ย มันก็บ่ขี้ร้าย มันก็คือกันกับพ่อมันอยู่เด้
โอ้ เบิ่ง
หน้าตาเขาเดียว หน้าเดียว พ่อมันก็หน้านี่ เขานี่
ข้อจือลือ ข้อจือลือพี่น้องครับ พูด เห็นบ่ เห็นบ่ พูดล่ะ
พ่อมันก็หน้านี่ เขานี่ ท้ายเดียวกัน พ่อน่ะ
ไข่เป๊ะเลยเห็นบ่
แม่น
เห็นบ่ ไข่งาม เงาหาง
อันแพงคือหยังขี่ก็ได้เด้
ขาทกหางดอกบ่
บ่ บ่มี
มีแต่ยังบอก
บ่มีซ้ำนี้
อันมื้อนี้สิขายให้พี่น้องจักบาท ราคาเปิด
55,000
เออ ขอค่ารถได้บ่
โอ้ย อย่าสิขอเถอะเนี่ย พ่อเลี้ยงมาหลายปีแล้ว เลี้ยงมาหลายปีแล้ว ให้ยายไปซื้อขนมให้หลานกินโลด
ตั้งแต่ขอสาวก็ยังต่อเนาะ
ก็แม่น
เออ บ่ให้ต่อจักบาท
อันนี้ว่า 60 เอา ก็ให้ 55
โอ้ย ขอ
ก็ว่า 60
ขอต่อจัก 50 จังสิบ่ได้
โอ้ย มันก็หลุดลงหลายโพด อีพ่อก็เอาซ้ำนี่แหละ
คันมันบาง 3-4 ปีน่ะบ่ต่อพอบาทแล้ว
ก็แม่น
เอาให้โลดเงิน 55,000
วางหันมันซ้ำนั่น นั่นซ้ำนั่น แม่น
อุ้ยเบิ่งสะอ่อนเราซื้อหยังยายเราซื้อหยัง
ไผ
นี่
อันนี้บ่
แม่น
ซื้อเพชร ซื้อเพชร
เจ้าเพชร
เจ้าเพชร ไอ้เพชร
ข้อต่อตัว ตัวต่อข้อ
ไอ้เพชร
ปลาคอ ข้อปลาเข็ง
หน้านี่มันหน้าเดียวกันกับพ่อมัน เขากับเขาเดียวกัน
โอ้
พ่อมันนี่บ่มีหม่องติ
ครับ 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 ครับ
เขาเจ้าก็สิเบิ่งจังซี่ล่ะคือ
ครับ บักเพชร แม่น ชื่อมันบักเพชร ไอ้เพชร
แม่น ไอ้เพชร เอ้า ไอ้เพชรนี่
ผู้ใดอยากได้ฟ้าวทักเข้ามาแต่ท้ายรายการ ผมใส่เบอร์ยายไว้
ไอ้เพชร อยู่ทางนอกชื่อไอ้ใหญ่
เออ เดี๋ยวสิไปเบิ่งไอ้ใหญ่บาดนี่
ไอ้ใหญ่อยู่ทางนอก
เอาไปเบิ่งไอ้ใหญ่ครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ
อยากไปลงน้ำ
ต่อไปบาดนี้ มาเบิ่งตัวต่อไป อันนี้เจ้าหยังก่อยาย
ไอ้ใหญ่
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 ตัวนี้เป็นตัวรองบ่
แม่น
แต่ว่าตัวใหญ่กว่าอ้าย
แม่น
3 ปีบ่ตัวนี้
สาม ตัวนี้ 3 ปี
คนละพ่อแม่เดียวกัน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว แม่เดียวกัน
แต่ว่าคนละพ่อ พ่อเดียวแม่เดียวกัน
พ่อเดียวกัน
โอ้
ได้ลูกสองตัวจังค่อยขายตัวนั่นไป
โอ้ ปีละลูกตัวนี้
แม่น
ตัวหนึ่ง 3 ปี ตัวหนึ่ง 2 ปี เอ้ย 4 ปี
แม่น
ป๊าด
ปีละลูก
บักใหญ่พี่น้องครับ เบิ่งอันต้านเลย เบิ่ง เบิ่งถ่าย เบิ่งไข่ ไข่งามงาม
<laughs>
เอ๊ะ ผมว่ามันคือคล้ายๆ ควายนิโก้โบราณฮะเนาะ ลูกพันธุ์พาโคราชไปจังซั่นเนาะ ป๊าด ข้อ
มันก็ใกล้สิท่วมหัวคนแล้วเนาะ
ข้อจือลือพุ่น เห็นบ่ พุ่น ถ้าได้ลูกบ่ยายนี่ หันทับได้ลูกจักเทื่อบ่ ตัวนี้ไหม
ลูกมันก็นี่ดิ
โอ้ นี่บ่ โอ้ แม่น มันออกเป็นไทยแล้วตัวนี้ ตัวผู้หรือตัวเมียนี่
ลูกเถิก
โอ้ เถิกอีกแล้ว
ลูกเถิก
คือหมานตาเถิกแท้ยาย
ยัก
โอ้ย นี่ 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 อันนี้เจ้าใหญ่ เอา พี่น้องครับ ให้เลือกเลย มักตัวใด
พุ่นน่ะ ข้อ
พุ่นล่ะ ตัวนี้ก็เปิดเท่ากันบ่
อันไหน
ราคาไหม
แม่น
55,000
แม่น
ต่อเอา
55,000 จบซ้ำนี่
ต่อเอา
จ้า
ต่อรองเอา
ว่า 60,000 ว่า 60,000 ยายว่าก็ลดลงให้อยู่ 5,000
อย่าบอกคำเดียวหลาย
55,000 ก็บ่คำเดียวละอีพ่อเอ้ย
เออ นั่นล่ะ อย่าบอกคำเดียวหลายให้เพิ่น
บ่คำเดียวดอก 55,000 ยายสิปล่อยอยู่ คันได้ซ้ำนี่
ครับ ครับ
ยายก็ฮ้อง 60,000
เออ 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 เอา เอา
มันก็บ่แพงดอก ซ้ำนี่ก็พอฟังอยู่
เออ เบิ่งได้ เบิ่งได้ เบิ่งไข่หำ
พุ่นน่ะ
ได้พุ่นน่ะ อ่านต้านนี่พี่น้องครับ พุ่นล่ะ เบิ่งแข้ง
ห้วยโคมนี่ตัวแม่นี่ว่าแม่นเทื่อเดียวเท่านั้นแหล้ว
โคมเก่งบ่ยาย
เก่ง
พี่น้องมาโคม
มาเตะอันมา
เอาตัวจักบาท
เอาตัวละพัน
โอ้ ทับตัวละพันนะยายเนาะ
จ้า
โอเคนะครับ เอา มื้อนี้ต้องขอขอบคุณคุณยายหยังเกาะ
ทองหลาจ้ะ
คุณยายทองหลา
ทองดา
คุณยายทองดา คุณตาหยัง
คุณตาปึม
คุณตาปึมที่ให้โอกาสนายฮ้อยพาเลาะ
จ้า
ได้ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งกันทั่วประเทศ
จ้า
สุดท้ายให้คุณยายทองดานี่ กับคุณตาปึมนี่ โชคๆ หมานๆ
จ้า
ร่ำๆ รวยๆ
สาธุ
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้ออีแม่เด้อ
สาธุ
ขอบคุณหลายๆ คุณแม่ครับ
ให้อยู่ดีมีแฮง
ครับ สวัสดีครับแม่ครับ